ถั่งเช่ากับโสมเกาหลีเนี่ย กินด้วยกันกับยาจิตเวชจะตีกันไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็คือถั่งเช่าเนี่ยนะคะ ปัจจุบันก็มีคำเตือนเรื่องของไตนะคะ ต้องมาระมัดระวังการกิน เพราะถั่งเช่าเนี่ยมันจะมีถั่งเช่าที่บริสุทธิ์หรือว่าถั่งเช่าที่เพาะเลี้ยงเองนะคะ อาจจะมีสารเจือปน อันนี้ก็ปกติถั่งเช่าเนี่ยก็ไม่ได้ทางการแพทย์แผนปัจจุบันไม่ได้แนะนำนะคะ ถ้ารับประทานก็จะต้องปรึกษาแพทย์แผนจีนนะคะ
ค่ะ
ส่วนโสมนี่เป็นร้อนเนาะ
ค่ะ
ก็นะคะ ก็สรุปว่ามันเป็นคนละแพทย์ คนละแผนเรา แต่ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ควรจะรับประทานพร้อมยาจิตเวชเนาะ เพราะมันอาจจะมีปฏิกิริยากันได้
อืม
แล้วก็ต้องปรึกษาค่ะ
ค่ะ
จริงๆต้องปรึกษา คือ ชัญวลีไม่แน่ใจว่ากับยาจิตเวชเนี่ยควรจะกินไหม แต่ถ้าโสม
อืม
มากินกับ ฮอร์โมน อันนี้จะมีปัญหานะคะ
ค่ะ
อาจจะมีทำให้ฮอร์โมนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพราะโสมอาจจะไปแตกเป็นฮอร์โมนบางส่วน ก่อนรับประทานจริงๆก็คือถามคุณหมอจิตแพทย์ก็ได้นะคะ ว่า จะทานได้ไหมนะคะ
อืม
รักคืออะไร